สีแดงครับ เริ่มกินเบี้ย สีขาวใช้โคนกิน สีแดงเอาเม็ดไล่ สีขาวถอยหลบ สีแดงเสริมโคน สีขาวถอยโคนกลับไป ฝั่งสีแดงดึงเรือคู่ สีขาวเสริมโคนขึ้นมาอีกครั้ง ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวกินเบี้ยนอกเข้าเบี้ยใน ฝั่งสีแดงกินโต้ตอบ สีขาวขยับเรือไว้หลังขุน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวทิ่มสวน สีแดงทิ่มเข้าไปไล่เม็ด เม็ดขาวมีช่องหนี ฝั่งสีแดงเสริมโคนทางปีก สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยคู่ริม สีขาวทิ่มเบี้ยเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงทิ่มไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงยืดถามต่อเรือ สีขาวเดินม้ามาผูกเรือ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยผูกกันไว้ สีขาวครับ ทิ่มเบี้ยจับโคนครับ โคนสีแดงต้องกินแลก สีขาวใช้เบี้ยกิน ฝั่งสีแดงใช้ม้าโต้ตอบ สีขาวถอยม้ากลับ ฝั่งสีแดงดึงม้าคืน สีขาวขยายม้า ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยคู่ขนาน สีขาวครับขยับเรือ ฝั่งสีแดงถอยโคน สีขาวจึงแลกเรือ สีแดงใช้เรือกินโต้ตอบ สีขาวขยับเรือไว้หลังเม็ด ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวขยับเรืออีกช่อง ฝั่งสีแดงยืดเรือมากดไว้หลังเบี้ย สีขาวยังคงเดินเรือมาไว้หลังเม็ด ฝั่งสีแดงครับผมทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวกินครับ สีแดงใช้เบี้ย สีขาวถอยม้ากลับ ฝั่งสีแดงเสริมม้าเข้ามา สีขาวจึงเอาม้าเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเอาม้ามาฝากเบี้ย ฝั่งสีแดงเสริมโคน สีขาวถอยโคนนะครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวก็ขยับเรือครับผม สีแดงกินเบี้ยไปก่อน สีขาวจึงถอยเอาม้าหนี ฝั่งสีแดงครับยืดเรือไปริมกระดาน สีขาวเดินม้ากลับมา ฝั่งสีแดงเอาเรือกลับมาไล่ สีขาวถอยกลับ สีแดงจึงเอาเรือฝากไว้กับโคน สีขาวจึงกินเบี้ยนะครับผม ไล่เรือ ฝั่งสีแดงใช้โคนกินม้า สีขาวนะครับ เอาเม็ดเข้าแลก ฝั่งสีแดงต้องเอาโคนแลกไป สีขาวใช้เรือกิน สีแดงถอยม้ากลับไล่เรือ สีขาวยืดเรือออก ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยคู่ริม สีขาวจึงเดินม้านะครับผมเข้ามา ฝั่งสีแดงหงายเบี้ย สีขาวถอยโคน ฝั่งสีแดงตามเอาม้าครับผมมาไล่เรือ เรือขาวขยับหลบ ฝั่งสีแดงยึดคลอง สีขาวถอยโคน ฝั่งสีแดงครับผมถอยม้า สีขาวขยับโคนขึ้นมาครับ ฝั่งสีแดงหงายเบี้ยไล่ม้า ม้าขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงเอาม้าขึ้น สีขาวครับผมขยับม้าอีก ฝั่งสีแดงครับผมทิ่มไล่เรือ สีขาวนะครับผมจึงตัดสินใจกินม้า ฝั่งสีแดงถอยเบี้ยหงายกินเรือ สีขาวครับหมุนม้าไปมุมกระดาน ฝั่งสีแดงบีบพื้นที่ สีขาวขยับม้าอีกครั้ง ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวเดินโคน ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหงาย สีขาวขยับ ฝั่งสีแดงใช้เรือครับจับโคน ขุนสีขาวครับถอยลง ฝั่งสีแดงเอาเบี้ยหงายเข้ามา สีขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงเอาเบี้ยหงายตามเข้ามา สีขาวถอยโคนหลบครับ ฝั่งสีแดงยืดเรือ สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงตีลุก สีขาวถอยขุน ฝั่งสีแดงจับโคน สีขาวจึงเดินโคนขึ้นมา ฝั่งสีแดงกิน สีขาวขยับขุน สีแดงเดินเบี้ย สีขาวถอยม้า ฝั่งสีแดงบีบเข้าไป สีขาวเดินม้ากลับมาครับ ฝั่งสีแดงกินเบี้ย สีขาวยังเดินม้าอยู่ครับ ฝั่งสีแดงเริ่มกินเบี้ยอีกตัว สีขาวขยับโคน ฝั่งสีแดงกดไว้ สีขาวเอาขุนหลบ ฝั่งสีแดงหงายเบี้ย สีขาวจึงใช้โคนกินแลก ฝั่งสีแดงเอาเบี้ยหงายกินเข้าไป สีขาวขยับขุน ฝั่งสีแดงเอาม้าตามเข้ามา สีขาวขยับอีกครั้ง สีแดงเอาม้า ตีลุก สีขาวขยับหลบ ฝั่งสีแดงใช้เรือไล่ม้า ม้าขาวครับผม หลบ สีแดงจึงปิดเกม ลุกจน